ดีค่ะ ช่องครูลีนะคะวันนี้พามาชม
ขน้อยก็สิลงไปพุ่นละบ่ได้นั่งอยู่นี่เด้สิลงไป
รวมพลังบวร 160 ปีเมืองมหาสารคามนี่คือบรรยากาศหมอลำ
เงินอีแมวใส่นี่เราเด้อได้แล้วจังสิให้เพิ่นไปนับว่าขน้อยก็สิเอาเงินขน้อยใส่
นะคะ แต่ละคณะแต่ละคณะก็จะขึ้นไปตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือบรรยากาศ
ดีแท้
เข้าแถวรับของ
โอ้ได้ค่ะ
นะคะ
ได้ก็ได้ได้
ดูนี่ใจดีมาก แกทำอร่อยเด้อ
ได้มาทำบุญรวมกันมื้อนี้ให้มีเงินเหลือกินเหลือใส่เหลือกินเหลือจ่ายสุคนสุคนให้หลายๆซ้ำไม่มีมันเห็นไปเล่าได้นี่เด้อ
รอกระทะใหม่
ไม่ฉะนั้น
รอกระทะอร่อย
ล่ำให้แม่ฟังหลาย
ขอบคุณนะคะ
ทำบุญสวรรค์
คุณสุนทาน
จังคอยฟังเด้อแม่เด้อลงไปทำข้าวจะข้าวก่อนเปิดเขามาก่อนโมแล้วเอาค่ะสิไปอวยพรให้แม่เด้อแม่เด้อสิลงไปปุ่นเอาเป่าแค่ไหนแม่เนี่ยหามไอ้แหลม เป่าแค่ไหนแม่นี่แม่สิลงว้ายนั่นได้บ่มาแล้ว ท่านสุชาติมาแล้วอุตส่าห์อุตส่าห์ให้เงินไหลมาของทองไหลมาโฮมเด้อให้มีเงินเหลือกินเหลือใส่เหลือเก็บเหลือจ่ายเด้อขน้อยเสียวลงไปใส่ให้เองค่ะไปใส่เอาสาธุสาธุท่านเห็นบ่แม่
เขาอยู่ได้งานก่อนจ้ะ นี่ขาย แกงเห็ดเป็นตาแสบเนาะ
บ่แม่นใส่ไฟสวรรค์เด้เอากระตาสวรรค์มันผู้ใดใจใส่ท่านข้ามใส่เองเนาะ
ยังค่ะจอมปลาจอมกุ้งค่ะ
ปลาส้มทอด กล้องเท่าไหร่ล่ะยาย
วันนี้ขอเชิญชวนพวกพี่
30 บาทจ้า
จักบาท
น้อง
30
30
จ้าซอยซื้อนะ
มันบ่มีข้าวเหนียวมันต้องมีข้าวเหนียวจิ้มน้ำ
อุ้ยข้าวเหนียวเยอะแยะเลยเขาขายไปเขาไม่อยากเพิ่งมา
จ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว จ้าจ้าเดี๋ยว นี่เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ
ความบ่ได้ความได้แล้ว
ตัวนี้ชิมแม่เบิ้งให้ชิมแม่เบิ้งมันเป็นยังไง
ชิมได้เลยค่ะ
ปลาหรือหมู
อันนี้เป็นปลาค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ส้มปลาไล่ก้างจ้า
อร่อยอร่อย
วันนี้ขอเชิญชวนพวกพี่น้องให้พ่อแม่มา
อันนี้ไข่ปลานี่ปลาขาวซอยค่ะ
จะกลับแล้วบอกคะ
ทำบุญด้วยแม่
คะ
จะกลับแล้วบอก
บอค่ะ อันนี้ยานแมงวันมันลงค่ะ
สาธุสาธุขอให้รวย
อ๋ออย่างมาแรงวัน จะเดินก่อนค่ะ
จ้า
คนบ่ได้บังคับเด้อคันมีจังค่อยเอาใส่เด้อคันบ่มีบ่เป็นหยังแต่ว่าขน้อยได้ขน้อยมาใส่เอาล่ะพ่อได้บุญนำเพิ่นเนาะแม่เนาะ บัดนี้ขอเชิญชวนพวกพี่น้องให้พ่อแม่มาทำบุญเด้อแม่เด้อ โอ้ยไพ่อันนี้คือสีงามเลยนี่แม่ไปขน้อยไพ่อันนี้ว้ายขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ โอ้ย เอากระตาไม่เข้าก่อน สิว่าเอาแต่เนี่ยหัว สร้างกุศลเป็นบุญต่อไป เรื่อยเชิญดาอาเอ้ยลุงอาพวกพ่อแม่มาทำบุญสอดสร้างยามมีมายามกิน
ไปขอเขาก่อนจานหนึ่ง
สาธุสาธุขอให้รวยขอ ด้วยเด้อ ขอประกาศอ่อนน้องดีทั้งของเด้อแม่อย่าลืมบานเห็นเดิม
เป็นบรรยากาศนะคะ
บ่มีของไปขายกับตาไปหาขาย แม่กำลังอุดหนุน บริการมาถึงนี่บุญมีหลายกับตาเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาได้แม่ได้ ค่ะเอาได้
ไปขอเขาจีเพิ่นก่อน ล่ำตอนไหนคะนี่ ฟ้อนล่ำตอนไหนคะ
อันไหนก่อนครับ
เขาฟ้อนล่ำตอนไหนคะ
โอ้บ่าย
ประมาณ
4 โมงครับ
อย่าตกนะพี่น้อง
3 โมงครึ่งนี่จะซ้อม
ค่ะ
แต่ว่า4 โมง 4 โมงครึ่งเนี่ย จังสิเริ่มขบวนครับ
ค่ะ
ครับผม
มาจากอำเภอคะนี่ มากี่อำเภอ
ทั้ง 13 อำเภอครับ
โอ้ค่ะ
ในจังหวัดสารคามมาทั้ง 13
งาน ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ครับผม
ค่ะงานใหญ่ที่สุดเลยของมหาสารคาม 160 ปี
ครับผมครับวันนี้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะ
จะมาเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิท่าเบิ่งค่ะ
ครับก็มีถวายสังฆทานตอนเที่ยง อยู่ที่หน้าพระอริยชัยจะมีโดม
ค่ะ
จะมีถวายสังฆทานใหญ่โดยท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
โอ้งานใหญ่เลยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไปย่างต่อกับพี่น้อง โอ้งานเพิ่นใหญ่ตัวนี้เพิ่นขายบ่ ยาย เพิ่นขายบ่
บ่ค่ะลูกจ้าจะมาบ้านเด็กสุก
ฮะ เขาจีมาแต่ไสคะนี่
จากบ้านกุลังค่ะ
มุกดาหารบ่เฮือใด
บ่บ้านกุลังค่ะอำเภอกุลังแม่ค่ะ
อ๋อบ้านผู้ดัง ก็ดีมันเป็นจังไดคือ
อันนี้มันแตกออกจากกันมันแข็งกินได้อยู่ค่ะ
อ๋อมันแข็ง จ้า เอาขอถุงแหน่จักร่องถุงอันเดียว เคยเห็นแต่ไปซอยบุญวัดเนาะค่ะเนาะ บาดเขาก็เฮ็ดไว้จังซี่แหล้วเนาะค่ะเนาะใส่กระติกนี่เด้อพี่น้องเขาจีผู้ใดสนใจมา เพิ่นแจกทานค่ะเพิ่นทานมื้อนี้เพิ่นมาทานมาสังฆทานอยู่ งานมหกรรม มหาสารคามนะคะมหาสารคามบ่มาบ่ได้กินเด้อพี่น้อง สองคนยายให้อีกอันนึง ให้อีกอันนึงยาย ตาสุก สองคนคนละถุงมันจะบ่ต้องจับ พูดต่อพูดแม่นบ่ค่ะพูดสุกนะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆได้ยายเด้อ ไปยังไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเพื่อนได้เขามาเบิ่งงานค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป บรรยากาศดีค่ะพี่น้องอุ้ยคน เข้าแถวซื้อค่ะ ไปค่ะเดินเดิน ของกินนี่บ่อึดบ่อยาก
ได้อยู่ดอกได้ไม่ได้
นี่นะ
งานนี้จะมีสังฆทานด้วยนะคะ เป็นงานใหญ่มากเลยค่ะ โอ้คุณค่ะเขาถ่ายคลิปอยู่นะคะ โอ้ นะคะ บรรยากาศดีแห้งเด้อพี่น้องเด้อช่องต่างๆก็มาทำคลิปนะคะ ไปเดินเบิงหามันมีของกินเนาะค่ะเนาะ ให้ซิมเนี่ยจักหน่วยหวานบ่ อันเห็นแต่มันเฟือน ขอถุงแน่ได้บ่ค่ะถุงหิว ที่หิวเขาถุงน้อยๆเนี่ย
ถุงบ่ได้ครับ อันนี้มันแพงครับ
โอ้ค่ะโอเคบ่เป็น ชีวิตแม่ค่ะ ขายตับ
อยากแถมตอนหนึ่งแล้วพอเห็นดอกแค่รถอยากแถมปลาแดกทอดตอนหนึ่งแหม แถมแน่ ซื้อเป็นพันพุ่นอ่ะ
ขายจังได๋ปลาสมเพิ่น
แถมจากตอนแน่ปลาแดกทอด
แถมแถมแถม
โอ้ยจะเป็นตะนายเนาะนามสกุลทางที่มันเป็นจังซั่น
กล่องเท่าใดคะ
เอายังแม่
เอาบักม่วง
อันนี้ตัวละ90อันนี้50อันนี้ก็50อันนี้ก็ 50ถุงละ20
ถุงเท่าไหร่นั่น
บาท
มาคอยจะถุงเนี่ยจะไปตับไปวัด
บักหน้าว่า20บักหน้าสนใจบ่นี่บัก
นี่บ่ยาย
จ้า50 บาท
50 บาทจ้า
50 บาทแถมข้าวเหนียวเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ยอย่า
มา
โอ้
ว่าแถม
แม่น
ยมีแต่แนวซื้อแม่
แม่นให้แม่นอยู่ศรีสะเกษนี่บ่ต้องยากเลยฉันบ่อึด <laughs> มาไกลเด้นี่
บ่ได้หยังเขา
แน่นฉันมาถ่ายคลิปมาไลฟ์สดเด้นี่ มาแต่ศรีสะเกษเด้เมืองเขมรบุ่นเด้ <laughs> ไว้บ่ต้องเอาหลายเอานิดเดียวก็พอ เอานิดเดียวเอานิดเดียวอ้าว50 บาท